แซคหยุดเล่นตลกสักทีน่ะตอนนี้ฉันมีเรื่องต้องจัดการมากมายจริงๆ
เธอเห็นว่าฉันน่ารำคาญใช่ไหมไฮดี้
ทำไมฉันถึงต้องคิดแบบนั้น นายเป็นลูกพี่ลูกน้องของฉันนะทำไมฉันต้องไปคิดว่านายทำตัวน่ารำคาญด้วยล่ะ นายคงรู้ถึงสถานการณ์ปัจจุบันของบริษัทเราแล้วนะนี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับเราทุกคนฉันกำลังยุ่งมากจริงๆนะ
งั้นก็คืนนี้เราไปทานอาหารเย็นด้วยกันไหม
คืนนี้ฉันนัดเจอกับคุณโจนนะบริษัทวันลี่อิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์
ไฮดี้โปรดอย่าได้อยู่กับเขา หมอนั่นไม่ใช่คนดีเลยเนาะวันลี่อิเล็กทรอนิกส์กรุ๊ปกำลังใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ไม่เพียงแต่พวกเขาจะโกยกำไรจากทางบริษัทของเราเท่านั้นแต่พวกเขาพยายามจะดึงเธอออกไปอีกด้วย โอกาสน้อยมาก
อย่าพูดแบบนั้นเลยนะบริษัทวันลี่อิเล็กทรอนิกส์เคยช่วยเราไว้ตอนที่เราตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตนะการกระจายผลกำไรยังคงเท่าเดิมไม่ใช่ว่าเราได้รับผลกำไรที่แย่
แต่เธอก็ยังไม่สามารถแต่งงานกับเขาได้นะถ้าเธอแต่งงานกับเขาฉันจะทำยังไงเนี่ย
บริษัทกำลังดำเนินไปด้วยดีนายสามารถจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง
ไฮดี้ที่รักของฉันอย่าแต่งงานกับเขาเลยนะแค่อยู่กับฉันก็พอ ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอและจะไม่โกหกเธอ
แซคไม่ต้องกังวลไปนะฉันจะไปเยี่ยมเขาและดูว่ามีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือเปล่า ฉันจะไม่ตัดสินใจเรื่องส่วนตัวตอนนี้หรอกนะ
ฉันอายุเกิน24แล้วเนาะ
ดีเลยฉันขออวยพรวันเกิดให้นายหน่อยได้ไหม
ฉันต้องแต่งงานโดยเร็วที่สุด ไฮดี้เรื่องนี้ไม่สามารถเจรจาได้หากฉันสามารถช่วยท็อปคาวได้ ฉันก็สามารถทำลายมันลงได้เช่นกันหากว่าเธอไม่รักษาสัญญา
นายพูดว่าอะไรนะ เอียนโจนนายนี่มันบ้าจริงๆนี่คือทัศนคติของนายที่ถูกต้องในการขอแต่งงานใช่หรือไม่นายเจ้าโดเบอร์แมนหน้าโง่ที่มีแค่เพียงหูแหลมๆใช่ไหม
ได้ยังไงเธอรู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นโดเบอร์แมน ตามที่คาดไว้เลยเลือดหมอผีอยู่ในตัวเธอจริงๆ
คุณจอนคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่น่ะ เรื่องหมอผีที่คุณพูดถึงคืออะไรเหรอ ฉันไม่เข้าใจเลย <laughs>
ไฮดี้เราทั้งคู่ต่างมีความลับของตัวเอง ฉันรู้ว่าเธอน่ะใช่ ฉันสามารถพูดตรงไปตรงมาและแบ่งปันความลับของฉันกับเธอได้นะ
เขาสอบสวนฉันหรือว่าอะไรอยู่ ไอ้คนบ้านี่กำลังจะทำอะไรน่ะ
ดังนั้นเพื่อที่จะซื่อสัตย์ต่อกันและกัน คืนนี้เธอจะกลับบ้านกับฉันหรือว่าฉันกลับกับเธอดีล่ะ
เรื่องชั่วอะไรที่นายกำลังพูดถึงอยู่กัน
ทำไมเธอถึงแปลกใจมากขนาดนั้นล่ะ เธอเป็นหมอผีนี่ เธอรู้ใช่ไหม
โอ้พระเจ้ามันเป็นสัตว์ประหลาด
คุณซอม คุณคิดจริงๆเหรอว่าฉันแค่พยายามทำตัวดีนะโดยช่วยท็อปเขาในตอนนั้น แม้ว่าเลือดของหมอผีจะไม่แข็งแกร่งอีกต่อไป หลังจากที่เวลาผ่านไปนาน เธอควรมีลักษณะเฉพาะบางอย่างอยู่ในตัวเธอด้วย ฉันได้แบ่งปันความลับของฉันกับเธอแล้ว แล้วความลับของเธอคืออะไรล่ะ ไฮดี้
เอ็นสามารถเปลี่ยนเป็นคนละคนได้จริงเหรอ เกิดอะไรขึ้นที่นี่กัน เขาคงไม่มีอะไรที่จะต้องกลัว ถ้าเขาเต็มใจที่จะแบ่งปันความลับกับฉัน ความตั้งใจที่แท้จริงของเขาคืออะไรกัน
ไฮดี้หัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้นกว่าเดิมเนาะ และอุณหภูมิร่างกายของเธอก็กลับมาเป็นปกติแล้ว ดูเหมือนเธอจะตื่นแล้วเนาะ
ใครกัน ใคร นายเป็นใครกันแน่ นายเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์ประหลาดกันฮะ
ฉันน่ะเป็นมนุษย์อย่างแน่นอน แต่ก็ไม่ใช่คนธรรมดาซะทีเดียว แม่ของฉันเป็นลูกหลานเก่าแก่ของครอบครัวโบราณจากประเทศหนึ่ง ครอบครัวของเราถูกคำสาป ลูกหลานหนึ่งคนจากแต่ละรุ่นเมื่อบรรลุนิติภาวะ จะได้รับพลังในการแปลงร่างเป็นสุนัขเนื่องจากคำสาป แต่พลังนี่ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมเสมอไป บางครั้งมันก็หลุดจากการควบคุม
เออ นายกำลังจะพยายามบอกว่านายเป็นมนุษย์หมาป่างั้นเหรอ
ไม่ใช่มนุษย์หมาป่าแต่เหมือนมนุษย์หมาป่ามากกว่า เพื่อที่จะทำลายคำสาปนี้ ฉันจะต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่มีเลือดหมอผีอยู่ในตัว และเธอก็คือคนนั้นที่ฉันกำลังมองหา
แล้วนี่ก็คือเหตุผลที่นายมั่นกับฉันงั้นเหรอ
ใช่แล้ว เพื่อที่จะช่วยฉันถอนคำสาปและฉันจะเป็นอิสระจากมันได้ในที่สุด
นั่นมันเรื่องของนาย มันไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน ไอ้บ้านี่กำลังหลอกใช้ฉันอยู่แน่เลย
เอาล่ะเอาล่ะตราบใดที่คำสาปถูกยกเลิก เราก็สามารถหย่ากันได้นี่เนาะการแต่งงานน่ะเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่ง คิดซะว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือฉัน
ฉันรู้สึกโมโหมากโดยไม่มีเหตุผล